เพื่อนๆ พามาดู Fönsterlav นะคะ อันนี้คือ fönsterlav นะคะ ที่เขาเอาไว้ประดับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ จะมีราคาแพงมากๆเลย พอถึงเทศกาลที คนสวีเดนเขาจะซื้อไปประดับบ้านนะคะ ที่มันเรียกว่า fönsterlav เพราะว่ามันจะมีลักษณะสีขาวนะคะ สีขาวมันจะดูเหมือนตายนะคะ มันจะกรอบๆนะ แต่ว่าเขายังมีชีวิตนะคะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่โดนน้ำ ถ้าเขาโดนน้ำ เอาไปพรมน้ำเขาก็จะมีชีวิตทันทีเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะออกคล้ายๆสี เขาเรียกอะไรอะ เทาๆ ชมพูชมพู ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ Fönsterlav